ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน คลิปวันนี้นะคะ กลับมากับคลิปแต่งหน้าแน่นอน จะบอกว่าดีใจมากนะคะ หลายคน ดี เอ็ม ไปหา แล้วก็อยากให้อัปเดตแบบคลิปแต่งหน้าบ่อยๆ ยังไงก็เดี๋ยวจะอัพเรื่อยๆเลย อาจจะไม่ได้มีลุคแบบแปลกตา create อะไรมากมายนะคะ แต่ว่าสัญญาเลยว่าจะอัปเดตเครื่องสำอางหรือว่า skincare product ใหม่ๆ เผื่อใครสนใจ product ชิ้นไหนอยู่ก็ดูแบบประกอบการตัดสินใจได้ด้วยเนาะ ลุคที่จีเอามาฝากวันนี้จะเป็นลุคแบบปากแดง bold lip นะคะ แต่บอกเลยว่าแต่งตามง่ายมากๆ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ไม่เยอะเลย พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ วาบมาหน้าสดนะคะ เดี๋ยวมาลงงานผิวกันก่อน ตัวนี้เป็นของปันปุริอยู่ในตระกูลที่เป็น Nourish นะ เนื้อเขาจะเป็นเนื้อเจลนะคะ มาพร้อมกับที่ตักแบบนี้เนี่ยเหมือนเยลลี่เลย ชอบมากนะคะ ตัวนี้ให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากๆ ที่สำคัญคือ packaging ของตัว Nourish อันเนี้ยสีน่ารักมาก เป็นสีเขียวแบบน่ารักน่ารักอะละมุน กลิ่นคือดีมาก เหมือนแบบอยู่สปาที่ปันปุริเลย พูดแล้วก็อยากไปทาลิปไว้ก่อนเลย ตัวนี้เป็นลิปของ Pixie นะคะ ตรงกลางเขาจะเป็นสีเหลืองๆนะคะ แล้วก็รอบนอกเนี่ยจะเป็นสีอมชมพู เวลาทาออกมาก็จะมีสีแบบอ่อนมากๆเลย แทบแบบไม่เห็นสี ตัวนี้ให้ความชุ่มชื้นได้ดี แล้วก็ช่วยให้ผิวปากเราแบบไม่คล้ำด้วย ที่สำคัญก็คือ packaging น่ารักอีกแล้ว มาลงกันแดดกันนะคะ วันนี้จีใช้เป็นของ Shiseido The Perfect Protector ตัวนี้เป็น Cyclo Shield เขาบอกว่าช่วยแบบกันน้ำได้ดีมากๆ จริงๆ อันนี้ทาไปทะเลคือ work มาก แต่ว่าแดดประเทศไทยตอนนี้นะคะ ก็ต้องใช้ เอส พี เอฟ ที่สูงนิดนึงเหมือนกัน ตัวนี้ก็เลยตอบโจทย์มาก Check well before use นะคะ กันแดดเขาจะเป็นเนื้อ liquid แบบสีขาวๆ แต่ว่าทามาแล้วมันจะปรับให้ผิวเราดู bright ขึ้นนิดนึง ไม่ได้แบบ bright จนเทานะทุกคน อันนี้คือเนื้อบางเบาแบบเกลี่ยง่ายแล้วก็ซึมไวมากๆนะคะ เกลี่ยแป๊บเดียวคือซึมเข้าผิวไปแล้ว รองพื้นวันนี้มาลองเป็นตัวใหม่นะคะ จีเพิ่งได้มาเป็นของจังแซมุนนี่ Skin Noodle Foundation จริงๆเป็นรุ่นที่เขาขายดีมาอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเรายังไม่เคยลองนะคะ อันนี้เพิ่งได้มาก็เลย อยากจะลองเลยเดี๋ยวลองไปพร้อมกับทุกคน packaging ก็คือดีงามมาก มินิมอลสุดๆ จีได้มาคู่กันกับตัวแป้งเขาด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะใช้ combination นี้เลยว่าจะ work แค่ไหน เป็นขวดฝาปั๊มแบบนี้ สีที่จีใช้เป็นสี medium นะ อู้เนื้อมีความเป็น liquid อยู่เหมือนกันโอ้ยเดี๋ยวขอหยิบฟองน้ำแป๊บนึงได้ฟองน้ำมาใหม่ทุกคนรอแป๊บนึง มาแล้ว เดี๋ยวจะลองลงด้วยฟองน้ำไข่นะทุกคนจีเพิ่งได้มาใหม่ เป็น Luna Sugar Gentle Makeup Sponge อันนี้เป็นของพี่เอกับพี่อีฟี่นะคะ เขาส่งมาให้ น่ารักมาก มีความเป็นแบบน้องแมวแบบนี้ แล้วพอเราไปชุบน้ำมา มันก็จะพองตัวขึ้นมาแบบนี้เลย นุ่มมากเลยนะคะ แล้วเขามีแบบตัวโลโก้อยู่ที่ฟองน้ำด้วย น่ารักมากเลย เจียใช้ด้านวงกลมที่ก้นนะคะ แท็บไปที่รองพื้นที่เรากดมาเมื่อกี้ มันดูดรองพื้นขึ้นมาได้ดีมากเลยทุกคน อืมนี่คือจีไม่ได้กดรองพื้นเพิ่มเลยนะคะ ตัวฟองน้ำคือนุ่มมาก มันเหมือนจิกตัวรองพื้นขึ้นมาได้ดีมากๆ แล้วก็ไม่ได้กินเนื้อรองพื้นเข้าไปเลย อยู่บนผิวเราได้แบบดีมาก เดี๋ยวจีจะเกลี่ยลงทั้งหน้านะคะ โดยที่ไม่กดรองพื้นเพิ่มเลยดูสิว่า ของ Luna Sugar เขามีตัวน้องแมวอันนี้มาให้ด้วย เวลาที่เราใช้เสร็จเราก็ซักนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปในนี้ได้เลย ไม่แบบอับชื้นเนาะ ก็จะมีความแบบ hygienic เวลาซักก็ถูกับตรงก้นได้นะคะ ก็คือซื้อฟองน้ำได้ที่เก็บแล้วก็ได้ที่ซักมาด้วย คุ้มมากทุกคน น่ารักด้วย คอนซีลเลอร์วันนี้จีใช้เป็น Kate Liquid Concealer นะคะ เป็นแท่งแบบนี้ แล้วก็บิดก้น ตัวนี้เป็นคอนซีลเลอร์ที่มีความเป็นเนื้อแบบมูสนิดนึงอะจีว่ามันปกปิดได้ดีนะคะ แล้วก็เกลี่ยง่าย ใช้กับฟองน้ำด้านที่เป็นหัวแหลมๆแบบนี้ ลงแก้มเป็น base ไว้ก่อนนะคะ ใช้ลิปของ Ever Pink Feel Good Mousse สี Sunset นะเบอร์ ศูนย์สอง จะออกแบบว่า nude nude ตุ่นตุ่นเพราะว่าเดี๋ยวเราจะปากแดง แก้มก็ไม่อยากให้มันดูแบบแย่งซีนกับปากนะคะ เติมไปที่ช่วงหน้าแก้มเลย ทาข้างจมูก หัวจมูก ลงแป้งฝุ่นนะคะ อย่างที่บอกว่าจีเพิ่งได้นี่เป็นจังแซมอนมา Skin Nude Pad นะคะ เป็นรุ่นใหม่สี Satin Nude ก็คือจะให้งานผิวที่ดูแบบ glow กว่ารุ่นก่อนหน้านี้นะ packaging ดีงามมากมาพร้อมกับแปรงนะคะ มีกระจกในตัว เหมาะกับการพกพามากนี้เติมระหว่างวันได้เลย เพราะว่าเป็นแปรงนะคะ มันก็จะไม่เป็นคราบเวลาที่เราเติม เราสามารถแบบปัดส่วนเกินออกข้างๆนี้ได้ เดี๋ยวมาลงปากไว้ก่อนเลย เพราะว่าจะได้รู้นะคะว่าคิ้วต้องเข้มประมาณไหน ตาต้องเข้มประมาณไหน เพราะเราจะมาโบลิปกัน วันนี้งานปากของเราจะใช้เป็น ทรี ซี อี หมดเลยนะ เราจะใช้ Slim Velvet Matte รุ่นนี้ลงก่อนนะคะ เป็นลิป matte ที่แบบจีชอบมาก เพราะว่ามันพกสะดวก แล้วก็pigment สีเขาแบบชัดมากๆนะคะ จีหยิบมาเลือก สอง สี เป็นสี True Red กับสี Pale Red นะคะ ไม่รู้ในกล้องดูออกไหมนะคะ แต่ว่า True Red มันจะมีความแดงเข้มกว่านิดนึง แต่ว่า Pale Red มันจะมีความแดงสดแบบนีออนกว่า วันนี้จีลองทาเป็น Pale Red แบบทั่วปากละกันเนาะ แดงมาก ใช้แปรงแบบ blend ขอบปากให้มันเบลอๆยังไม่จบแค่นั้นทุกคน จีจะใช้เป็นตัว Cloud Lip Tint นะคะ สี Eminence จะออกแดงแบบเข้มๆขึ้นมานิดนึง เอามาทาเป็น ombre ตรงกลางปาก เดี๋ยวเรามา complete ตา complete คิ้วกัน คิ้ววันนี้จะใช้เป็น Benefit Brow Styler Accident นิดนึงทุกคนกล้องแบตหมดนะคะ ไม่เป็นไรเรามาต่อกันที่กล้องตัวนี้แทน ฝั่งหนึ่งเขาจะเป็นหัว crayon แบบนี้ ส่วนอีกฝั่งอ่ะจะเป็นเหมือนเนื้อฝุ่นนะ เดี๋ยวจะใช้ฝั่งที่เป็น crayon อันนี้เขียนเฉพาะโครงคิ้วช่วงปลายนะคะ แล้วก็จะใช้ brow setter อันนี้ของ Benefit เหมือนกัน เอามาปัดให้คิ้วตั้งอุยนะคะ แล้วก็เกลี่ยตัว crayon ที่เราเขียนไปด้วยเมื่อกี้ให้มันดูฟุ้งๆ เพราะว่าปากเราโบแล้วนะคะ คิ้วเราต้องแบบธรรมชาตินิดนึง เดี๋ยวจีจะใช้เป็น palette Etude Milky Play Color Eyes อันนี้จีได้มาจากที่ Beautrium อีกแล้ว เป็นสี Banana Milk นะคะ จะออกแบบส้มๆ ตุ่นๆ นิดนึง ในหนึ่ง palette ก็จะมีทั้งเนื้อ matte แล้วก็เนื้อ shimmer เลย เราจะใช้สีที่เป็นเนื้อ matte เนี่ยมา contour แบบไฮไลท์จมูกกันนิดนึง ให้มันดั้งพุ่งหน่อยนะคะ ตาวันนี้จะแต่งง่ายมากๆทุกคนจีจะใช้สีตรงกลางของ palette นะคะ จะออกแบบ shimmer นวลๆเนาะเอามาทาทั่วเปลือกตาเลย แล้วก็จะข้ามมาลงไฮไลท์ก่อนนิดนึงนะคะ จีใช้เป็น Fenty Beauty สี Hustla Baby ลูกรักคนเดิมเลย ลงไฮไลท์ช่วงหัวตาก่อนที่เราจะปัดมาสคาร่าแล้วก็เขียนอายไลเนอร์กันนะคะ ทา dolly eye ใต้ตาด้วย ไฮไลท์จมูกไปเลย ที่ดัดขนตาจีใช้อันเดิมเลยของ Anna Sui มาสคาร่าวันนี้ใช้เป็นเคสนะคะ Lash Firmer Long เขาบอกว่ามันจะช่วยให้ขนตาแบบเรียงเส้นแล้วก็ยาวขึ้น อย่างที่บอกว่าวันนี้เราอยากได้ตาที่ดูเบาๆ soft ๆเนอะเน้นแค่ให้ขนตายาวก็พอไม่ต้องหนามากนะคะ กรีดอายไลเนอร์นะวันนี้จะใช้เป็นของ ทรี ซี อี เหมือนกันนะคะ สี Chocolate Brown จะมีความเป็นแบบเนื้อ shimmer นิดนึง แต่ว่าดูไม่ค่อยออกหรอกทุกคนมันจะแค่ให้ดูตาเราดูมีมิติขึ้นนะคะ กรีดเฉพาะช่วงหางตานะ แล้วก็ใช้แปรงเกลี่ยให้มันฟุ้ง ขอเติมแก้มนิดนึง วันนี้จะใช้เป็น NARS สี Exhibit A สีเข้ากับลิปเรามาก เป็นแบบแดง Tomato นะคะ tap ไปที่ช่วงกลางหน้าแก้มเบาๆ ให้แค่พอมีแบบแดงๆ ลิงก์กับปากนิดนึง ลุคนี้คือเรียกได้ว่าลุคกันตายนะทุกคน ถ้าใครมีแบบต้องไปงานใดๆ ที่ต้องปังต้องเป๊ะนะคะ ก็แนะนำให้แต่งลุคนี้แล้วติดขนตาเข้าไปนิดนึงคือเอาอยู่ โอเคค่ะ ลุควันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นลุคแบบปากแดง bold lip แล้วก็ส่วนอื่นก็เบาๆ จะได้ไม่แย่งซีนกับปากเนาะ ถ้าใครชอบลุคนี้ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วย หรือว่าอยากดูลุคไหนๆ อยากให้ทำคลิปอะไรให้ดูก็คอมเมนต์บอกจีไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเลยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย อย่าลืม subscribe ด้วยนะ